ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับนาย MAOMAEW GAMER ในเกม Ark Survival Evolved เอาละครับทุกคนวันนี้ผมจะมาทำ Power Ranger ของมังกร wyvern กันนะครับ แล้วก็มีข่าวดีจะบอกด้วยก็คือผมเนี่ยได้ฆ่าเจ้ามังกรโอซิริสลงแล้วเป็นที่เรียบร้อยอันแน่ผมได้ปราบมันลงแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็คือสิ่งที่ได้มาคืออะไรรู้ไหม นี่ผมได้นี่พรอมคิตตันมาตั้งหกเม็ดแต่นี้ผมเอาไปเก็บไว้ที่บ้านสามเม็ดนะทุกคน คือแบบโอ้โหกูไล่ล่าหาแบบหาพรอมคิตตันมาตั้งเยอะ แล้วแบบมาได้พรอมคอแบบฟรีๆโดยการฆ่าไอ้มังกรตัวนั้น แม่แบบนี้ผมน่าจะฆ่าไปตั้งนานแล้วนะทุกคน โอ้โห เป็นอะไรที่น่าดีใจมาก ทีนี้เราก็จะมาทำ Power Ranger กันยับยับเลยนะทุกคนตัวแรกที่ผมจะทำในวันนี้ก็คือจะเป็นเจ้า wyvern นะ เพราะว่าผมเจอมันหลายตัวมากเลย ตอนแรกผมจะทำเป็นกิฟฟินนะทุกคน แต่กิฟฟินเวลมันน้อยไปหน่อยว่ะ มันขัดใจผมนะ อ่า ผมก็เลยทำเป็น wyvern แล้วกัน เพราะว่า wyvern แถวนี้มันเกิดเยอะเหลือเกิน โอเค น้องๆคงอยากจะรู้แล้วใช่ไหมล่ะว่าพี่ฆ่ามันยังไง ก็คือพี่ก็ใช้เป็นเจ้ามังกรนี่แหละ เป็นเจ้าเฟรมเบิร์ดนะ มังกรตัวสีแดงของเรา อ่า แบบตอนนั้นเนี่ยโอซิริสมันติด bug อยู่นะ ผมก็เลยปล่อยแบบพ่นไฟใส่ อ่ะ มันก็ไม่ยอมบินไปไหนนะ มันก็เป็นโอกาสดีเลย ที่มันไม่ยอมบินไปไหน ผมก็เลยจัดการสังหารโหดมาซะตรงนั้นเลยนะทุกคน และทีนี้ก็คือ โอ้โห แป๊บนึงขอบู๊ก่อน ขอบู๊แป๊บ ขอบู๊แป๊บ เอ้ย มาดิ มาดิ แล้วทีเนี้ยมันก็รีเลือดไม่ทัน มันก็ตายไปนะทุกคน โอ้โห บอกเลยผมดีใจมากจังหวะนั้นที่ผมเห็นพอมคอตั้งหกเม็ด โอ้สุดยอดมาก เอ้ย ไอ้มังกรพวกนี้มันไม่รู้ภาษาซะแล้วบอกเลยว่าเวนอมของเราเนี่ยก็ตีแรงไม่แพ้กันนะ ไปเรามาหาเจ้า wyvern กันดีกว่า ผมไม่รู้นะว่า wyvern น่ะมันเออใช้กี่ร่างนะ แต่ว่าที่บ้านเราเนี่ยมีอยู่แล้วตัวนึงผมจะจับเพิ่มอีกสองแล้วกัน วันนี้ผมก็เอาเนื้อมาเยอะซะด้วยนะ โอเค แต่เราต้องปราบเจ้าบอสพวกนี้ไปก่อนเพราะมันค่อนข้างน่ารำคาญนะทุกคน เอ้ยตัวนี้มาหาเราแล้วงั้นเราจะไม่ไปยุ่งกับบอสแล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะล่อมันไปตรงที่ที่มีไดโนเสาร์น้อยๆดีกว่า นี่ตรงนี้เลย มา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 ไปไหนแล้ว อ่า มาแล้ว สองสามทีก็ร่วงแล้วระดับเองเนี่ย ปาบ ปาบ เรียบร้อย <laughs> พ่นไฟยังทันยังไม่ทันหมดปากนะทุกคนก็โดนผมซัดไปแล้ว โอเค เราต้องค่อยๆลงด้วยความนิ่มนวล แถวนี้มันมีงูดงงูดินอะไรหรือเปล่า มันจะมากัดไอ้นี่ผมเปล่าเนี่ย เอ้า กูกัดซะตาย โอ้โห ระยะมันไกลขนาดนั้นเลยว่ะทุกคน เออ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เรายังมีอีกหลายตัวนะ กัดไป เหมือนตรงนั้นจะมีเวลหนึ่งร้อยห้าสิบอยู่ ใช่ตัวนี้หรือเปล่า อ๋อ ตัวนี้เลเวลห้าห้านะ ผมฆ่าไปแล้วกัน เวลน้อยไม่เอา เอาเวลเยอะนะทุกคน นี่นี่นี่เจ้าโอซิริสที่ผมพูดถึงก็คือไอ้บอสตัวนี้นะ นี่ที่เราฆ่าไปได้ ด้วยความภาคภูมิใจอ่ะ ความภาคภูมิใจของเรา ไปแล้วก็บินหากันเรื่อยๆเลย อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน น่าจะอยู่แถวๆนี้นะ หรือว่ามันบินสูงวะ ผมมองไม่เห็นหรือเปล่า จำได้ว่ามีหนึ่งตัว อันนี้เป็นมังกรธรรมดาไว้ร้อย เราอยากได้เป็น wyvern นะ หรือว่าผมฆ่าไปหมดแล้ววะ <laughs> สัตว์ไปสมดเกลี้ยงเลยนะทุกคน ไม่มีให้จับแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย หายไปไหน นี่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 อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง เอ้า อันนี้เป็นเวลยี่ห้านี่หว่า งั้นผมขอฆ่าเลยละกันนะเวลยี่ห้า โอเค จัดไป หรือว่าเราจะไปวิวัฒนาการตัวที่อยู่ที่บ้านเราก่อนดี ตัวที่อยู่ที่บ้านผมเดี๋ยวผมเรียกมาเลยละกัน ใกล้ๆใกล้ๆ โอเค เรียกมาขี่เล่นเลย ถึงมันจะดูอ่อนแอไปหน่อยแต่มันก็เท่นะทุกคน wyvern เป็นแบบว่าสายพันธุ์ที่เท่มากๆ จากที่ผมหาดูแล้วเนี่ยผมไม่ได้ mark เอาไว้นะทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรากลับบ้านไปดูกันเลยดีกว่านะ ว่ามันใช้เป็นร่างอะไรได้บ้างนะ นี่อันนี้ก็เป็นเจ้า wyvern ที่อยู่บ้านของเรา อ่าไหนดูซิว่าวิวัฒนาการเป็นร่างอะไรได้บ้าง อ๋อเป็นได้แค่สองร่างนะทุกคนจะเป็นร่าง speed กับร่างเอ่อร่าง power นะ โอเค งั้นผมเอาเป็นร่าง speed ก่อนก็แล้วกัน ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องเอาอานออกแล้วก็เอาของสำคัญออกนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหายไประหว่างการวิวัฒนาการนะ ผมอานออกเลยแล้วกัน <laughs> ทุกคนก็คงจะเห็นว่าผมเออพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะทุกคนช่วงนี้ แล้วก็ถ้าผมหายไปเนี่ยไม่ต้องสงสัยนะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงใกล้สอบของผมอีกแล้วเอ้ยไม่ดีใจเลย โอเค speed ผมมีหรือเปล่าเนี่ย เออเหมือนจะมีอยู่นะ นี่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 โอเคใส่ไปเลยป้าบแล้วทีนี้เราก็จะดึงอานออกกัน เออมา โอ้โห มุมไม่ค่อยดีเลย เดี๋ยวผมพาเจ้านี่ออกไปก่อนละกัน เจ้าวิสนะ ออกมาก่อน ออกมาก่อน มันบัง มันบัง ผมได้บอกทุกคนไปหรือยังว่าว่าผมจับคอยาวมาแล้วนะ นี่ นี่ก็เป็นคอยาวโครงกระดูกของเรานะทุกคน แต่ผมไม่ได้เอาไปเล่นให้ดูนะ แต่จะจับมาไว้รีวิวหมด นี่โอเค มามาดูกันเลยดีกว่า นี่ปิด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 ทุกอย่างให้หมด ดูซิว่ามันจะเท่ขนาดไหน แบบนี้ก็เท่อยู่แล้วนะทุกคน เอ้ย มาเร็วโหบินไปไหนวะนะลูกกู โหแดดจ้ามากทุกคน ไหนวะ หายไปไหนแล้ว <laughs> นี่นี่นี่อยู่นี่นะ โอ้โห ตัวสีฟ้าเท่มากเลยทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอเรียกให้หยุดก่อนละกัน นี่อยู่นี่เลย โอ้โห ตัวสีฟ้าใสมาก ตัวสีน้ำเงินว่าเท่แล้ว ตัวสีฟ้าเนี่ยเท่กว่าไปผมก็จะใส่อานเลยก็แล้วกันนะ นี่ใส่อานไป ไหนดูดิ สำหรับตัวนี้เราก็ไม่ต้องอัพ speed เยอะนะทุกคน เพราะว่ามันเป็นตัวท่า speed อยู่แล้วนะ นิดเดียวมันก็แรงเร็ว ทะลุนรก <laughs> เออ เฮ้ย มาเรามาดูดีไซน์กันดีกว่า แล้วก็มาดูนะว่าเจ้าตัวนี้จะทำอะไรได้บ้าง ก่อนอื่นเลยเนี่ย ดีไซน์ผมคงต้องลงไปดูข้างล่างว่ะ นี่ นี่ก็จะเป็นดีไซน์คร่าวๆก็จะเหมือนเดิมนะทุกคน แต่ตอนแรกมันจะออกเป็นสีแดงๆน้ำเงินใช่ไหม ตอนนี้มันก็จะเปลี่ยนใหม่หมด ก็จะออกเป็นเออสีฟ้า สีฟ้า แล้วก็อาจจะมีแดงอยู่ข้างหลังบ้างนะเวลาบิน นี่ก็เท่ๆกันไปเลยนะ ส่วน skill อะไรต่างๆนี่ การกัดธรรมดา แล้วก็คลิกขวาก็จะเป็นการพ่นสายฟ้า เป็นการพ่นสายฟ้า แล้วก็ไหนดูซิมีท่าตัว C อะไรไหมเอ้ย ตัว C เป็นการพ่นไฟป่ะ อ๋อ มีพ่นไฟกับพ่นสายฟ้านะทุกคน อ่าโอเค บอกเลยว่าอย่างเจ๋ง ไปแล้วก็จะพาไปปั๊มเวลกันดีกว่า โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมเผลอกดตัว K นะ อ่า นี่นี่นี่ วงเลี้ยวมันก็จะกว้างหน่อย พอดีเลยเดี๋ยวผมเอาไปเทียบกับ wyvern ธรรมดาให้ทุกคนดูกันดีกว่า อันนี้ก็จะเป็น wyvern ธรรมดาที่ผมจับมานะ โอ้โห ดูขนาดตัว โอ้โห แค่ปีกก็กินขาดแล้วอ่ะ แค่ปีกนี่ก็เหมือนแบบมี wyvern อยู่ด้วยกันถึงสองตัวนะทุกคน นี่ ผมจะขยายให้ดูนะ โอ้โห บอกเลยว่าเป็นลูกพี่ wyvern มากๆเลยนะครับผมนี่ตัวเบ้อเร่อเลย ไป พอหอมปากหอมคอเราไปฟาร์มเวลกันดีกว่า เราจะได้มาลองวัดพลังดูว่ามันเร็วแรงแค่ไหนนะทุกคน แถวนี้มีตัวอะไรให้ฟาร์มบ้างเนี่ย อาจจะมีเป็นตัวเล็กๆน้อยๆ ไหนดูซิ นี่ดีนี่พวกตั๊กแตนอะไรพวกนี้ จัดก่อนเลย งับ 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 เออ โอ้โห งับไม่ค่อยโดนว่ะ มันเร็วเกินไป ผมว่าผมจะไม่อัพ speed แล้วละกัน เพราะว่าแบบนี้มันก็เร็วมากแล้วนะ ขอพ่นสายฟ้าหน่อย โอ้โห เป็นอะไรที่เล็งยากมากๆนะทุกคน ไอตัว wyvern ของเรานี่มันเล็งยากใช้ได้เลยเนี่ย ไหนดูดิ เอ้ย เราก็พ่นสายฟ้าเล็งเอาก็ได้อยู่ เออ เออ โอ้โห นี่ชีวิตกูต้องลำบากขนาดนี้ไหมเนี่ย แล้วเหมือนมันจะ bug เป็นเสียงสายฟ้านะ สายฟ้าเรามันไม่ได้ยินเสียงว่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะว้าไปที่ทะเลทรายแล้วกันนะทุกคน ไปดู wyvern กัน อ่า เราจะได้จับมาวิวัฒนาการอีกตัวหนึ่งเป็นสาย power นะ โอเค อันนี้เราก็ฟาร์มเวลคร่าวๆกันไปก่อนแล้วกัน เอ้ยเอ้ยเอ้ย มาถึงก็มีตัวมาบุกเลยว่ะ โอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ย มาถึงก็มีตัวมาบุกตรงแท่นอัญเชิญของเรา แท่น warp แท่น warp แท่นอัญเชิญนี่ก็เกินไป ไหน เราต้องล้างแค้นนะทุกคน โอ้โห พวกนี้มาบุกแท่นเรา เออ บังอาจมาก โอ้โห ทำไมมัน มัน มัน เอ้ย โอ้ย มัน มันเข้าอยู่ มันเข้าอยู่ทุกคน แต่ถ้ากัดเบามากเลยว่ะ แป๊บนึง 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 ให้ ให้โอกาสกูหน่อย กูจะสลบแล้ว อะไรนักหนาวะเนี่ย เอ้ยทำไมมันควบคุมยากขนาดนี้ โหแป๊บนึงนะทุกคน มันค่อนข้างที่จะควบคุมยากนะ ผมจะทำยังไงดีวะ <laughs> เบรกก็เบรกไม่ได้ โอเค เดี๋ยวเราจะจัดการตัวโหดๆสักตัวหนึ่งเพื่อเพิ่มเวลก่อนละกัน นี่เอาตัวนี้เลย เออ เอออุ้ยอุ้ยผมจะสลบว่ะ เฮ้ยผมจะสลบ โอ้โหไม่นะ เอ้ยไม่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  ผมคงต้องโดบยาก่อน โหไม่ไหวแล้ว เกือบล่วงนะทุกคน โอเคโดบยาหลวงโดบยาเหลืองโดบยาเหลือง ยาหลวงก่อนกู โอเคไป ผมคงต้องฆ่าเจ้าตัวแบบเล็กๆน้อยๆไปก่อนนะ เพราะว่าไอ้เจ้าพวกตัวใหญ่นี่ผมฆ่าไม่ตายวะแรงกัดของเรามันค่อนข้างเบานะทุกคน ไหนเราลองมาดูแบบไฟของเราดิ เอ้ย ถ้าไฟเราแรงจัด ถ้ากัดเรานี่ไม่มีความแรงเลยนะทุกคน แต่ถ้าไฟเราเนี่ยโหสุดยอดมาก โอเคเราลองไปลองกับเจ้ากีก้าแถวนู้นดู ต้องกัดระยะดีๆนิดนึง เอ้ย ไม่โดน <laughs> ไม่โดน ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะวนกลับมาตรงนี้แล้วกัน มา มาดิ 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 พ่นเลย พ่นเลย เอ้ย เอ้ย โอ้โห พ่นหน่อย พ่นหน่อยหนุ่ม พ่นหน่อย พ่นไปเลย พ่นไปเยอะ พ่นไปเยอะๆ พ่นไปเยอะๆ โอ้โห ตอนนี้กูเริ่มคิดแล้ว <laughs> ว่าตัวกูจะอยู่ไหวไหม โอ้ย สลบเฉย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องยัดยาก่อน โอ้ยเนาะ ลูกชายกู ลูกชายผมล่วงมาแล้วว่ะ ค่าสลบเราเนี่ย ดูท่าแล้วค่อนข้างที่จะน้อยมากนะทุกคน เอาเป็นว่าอัพ เอ่อ อันนี้ก่อนละกัน damage damage เราก็ค่อนข้างที่จะเบานะ งั้นผมเอาเลือดไปที่หนึ่งล้านก็พอละกัน และนอกนั้นผมก็จะอัดเป็น damage ให้หมดเลย โอเค เท่านี้ก็น่าจะพอหอมปากหอมคอ เดี๋ยวผมขอไปดูก่อนละกันนะว่าเจ้าตัวของเราเนี่ย damage มันเท่าไหร่นะ โอ้ย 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 เอ้ย เอ้ย แรงอยู่ แรงอยู่ เริ่มได้ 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 เดี๋ยวนึงเลี้ยวก่อน <laughs> เลี้ยวยากว่ะ โอเค งับ ทางงับ ทางงับ โอ้ย กูจะสลบอีกแล้ว กูจะสลบอีกแล้ว โอ้ย จะสลบอีกแล้ว โอ้โห น่าจะล่วงทุกคน <laughs> สลบได้สลบดีจริงๆวะ มา อีกตัวหนึ่งทุกคนก่อนไปดู เออ เออพ่นสายฟ้าไปเลยพ่นเลย เออ ตรงหางนี่แหละ โอ้โห แม่งไม่โดนเลยวะ ตัวกูก็ออกจะใหญ่ มึงมุดได้ไงวะ ถามจริง เอ้ย มันไล่กัดตูดแล้ว มันไล่กัดตูดแล้ว เฮ้ย <laughs> หงุดหงิด เวลาขับ wyvern เนี่ยมันก็จะวงเลี้ยวมันกว้างไปสักนิดนึงนะทุกคนแต่ให้อภัยได้นะเพราะตัวมันเท่โอเคมันหล่นไปแล้ว ไปเราก็ ไปดูตรงที่เราตั้ง dummy ไว้ดีกว่า เดี๋ยวพูดถึงโปรเจกต์ถัดไปก่อนนะทุกคนผมอาจจะมีแบบเป็นเกมอื่นคั่นนะน้องๆผมจะไม่บอกแล้วกันแต่ดูแล้วเป็นเกมที่ยอดนิยมอยู่แหละเออน้องๆอาจจะได้เคยเล่นกันมันต้องมีติดกันไว้บ้างแหละแต่ผมจะไม่บอกแล้วกันนะนี่เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ ผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรหรอกเกมนั้นน่ะแต่ก็อยากจะมาเล่นให้น้องๆดูนะ ไหนลองกัดดูดิ โอ้โหโคตรเบา เจ็ดหมื่น ไหนถ้าไฟเรานี่มันวัดไม่ได้นะแต่ผมคิดว่ามันน่าจะแรง ส่วนถ้าสายฟ้าเรานี่ก็วัดไม่ได้เหมือนกัน โอเคสำหรับเจ้าตัวนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวผมจะไปจับอีกตัวหนึ่งมาแล้วกันอ่าเราต้องการ เป็น Power Ranger สองตัวนะต้องไปจับอีกตัวหนึ่งมา เดี๋ยวอันนี้ผมจะพากลับบ้านเลยแล้วกันนะอ่า ไปไปไปกลับบ้านเลยพ่อหนุ่ม โอเค เราก็จะเรียกเป็นเจ้าวีนอมมานะโอ้โหมีตัวอะไรมาเกาหลังให้เราวะเนี่ย อะไรอะไรไอ้มังกรตัวไหนมาเกาหลังให้เรา ไป ไปหาเจ้า wyvern กันต่อเลยดีกว่า เดี๋ยวครั้งนี้ผมจะลองวิวัฒนาการโดยเวลไม่ตันดูนะว่ามันจะได้ประมาณไหนเพราะผมลองสังเกตดูไดโนเสาร์ที่เราวิวัฒนาการไปแล้วเนี่ยเวลมันตันแล้วแต่ว่าอืมยังจะยังไงเดีย เวลมันไม่ถึงห้าร้อยว่ะหรือว่ามันเพิ่มแค่ประมาณสามร้อยห้าสิบ ก่อนวิวัฒน์กับหลังวิวัฒน์เนี่ยเราคงต้องลองเช็คดูก่อนนะว่าเลเวลมันลงหรือเปล่าผมก็ไม่ได้ย้อนคลิปดูด้วย อันนี้เวลห้าสิบเราไม่เอาอันนั้นเวลเก้าห้าเก็บไว้ก่อนนะ โอเคกัดให้กัดให้ตายไปก่อน ไหนมีอีกไหมมีอีกไหม ไอตัวนี้เป็นตัวบอสอ่ะตัวบอสเราไม่เอา อันนี้คือผมล้างไดโนเสาร์ไปแล้วประมาณ สองสาม รอบนะทุกคนเพื่อมันให้แบบมันรีตัวเวลใหม่ๆมาบ้างนะเพราะว่าเวลมันน้อย ตอนแรกจะรีหากิฟฟินแหละแต่กิฟฟินมันเวลมันน้อยจัดเลยอะ โหแล้วดูคิงคองแม่งเกิดกันให้เต็มไปหมด ดูเวลยี่สิบเป็นไงกิฟฟินโอ้โหทำใจไม่ได้จริง เอ้ยเจอตัวนี้หนึ่งตัว เอาล่ะทุกคนเพื่อเป็นการรวดเร็วสำหรับทุกคนแล้วก็สำหรับผมด้วยผมก็เลยไปจับ wyvern มาได้แล้วนี่ แล้วก็ตอนนี้ผมก็อัพเวลไปได้นิดนึงแล้วอ่ะเยอะอยู่ตอนนี้เวลได้สามร้อยแล้วเราก็จะมาวิวัฒนาการกันเลยนะทุกคนอ่า ไปเราไปหาที่วิวัฒนาการกันดีกว่าสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยผมว่ามันน่าจะโหดอยู่นะเพราะว่าไม่รู้ดีความรู้สึกผมผมรู้สึกว่ามันกัดทีเดียวแตกอยู่วะเดี๋ยวเราต้องไป test damage กันตรง dummy ของเราแถวนี้ก็เหมือนจะมี dummy อยู่หรือเปล่า โอเคเราก็จะไป test กับ dummy ของเราระหว่างนี้แล้วก็นี่ค่าเก็บตัวลายทางไป กัดไม่โดนว่ะ นี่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 มังกรมังกร ไอตัวนั้นของเรา damage เท่าไหร่วะเจ็ดเจ็ดหมื่นห้าใช่ไหมทุกคนนี่เรามาดูตัวนี้กันดีกว่า มาดิมาดิมาดิ ก็น่าจะกัดแรงกว่าอยู่แหละมั้ง ค่ายคิงคองไปตัวเดียวผมว่าเวลก็น่าจะตันแล้วนะยังอีกวะ โอเคงั้นเราเอาเวลแค่นี้พอแล้วกันหอมปากหอมคอไม่ต้องตันมาก ผมก็อยากจะลอง test ดูเหมือนกันว่าเลเวลมันจะลดลงหรือเปล่านะอ่าเราก็จะได้มา test กับเจ้า wyvern ของเรากันเลยดีกว่า เฮ้ยอันนี้วัยรุ่นเอ้า เวลาแบบมันมันเมื่อกี้นี้ wyvern ผมมันหัวกระแทกนิดหน่อยนะ ผมผมแบบผมเสียดายว่าเวลมันยังเพิ่มได้อีกว่ะ หนึ่งเกิดความเสียดายขึ้นมา เดี๋ยวนึงนะทุกคน ขอฆ่าหน่อยแล้วกันบอกเลยเองโชคร้ายไปหน่อยนะที่อยู่บริเวณนี้เนี่ยเออเออถ้าอยู่ที่อื่นก็น่าจะได้เกิดใหม่แบบดีๆแล้ว ยังไม่ตันวะ ไหนๆแล้วก็มาถึงขนาดนี้แล้วก็เอาให้ตันกันไปเลยนะทุกคน มาอีกสองตัว ต้องตันแล้ว นี่เดี๋ยวผมกัดทีเดียวโชว์ให้ดูนี่เป็นไง ยังโหด ไอ้พวกนี้ต้องโดนพลังไฟของเรา เอ้ย กัดทีเดียวกัดทีเดียว โอเคสุดยอดสุดยอด ไอ้ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง แดงแรงฤทธิ์มากแดงแรงฤทธิ์มาก นี่ผมชอบตรงนี้แหละเองช็อตไฟค่าข้าไม่ร่วงหรอกบอกเลย ของแค่นี้ไม่ทำให้ร่วงหรอกโอ้โหแต่ว่ากัดไม่โดนว่ะทุกคน หนึ่ง โอ้โหเจ้าตัวนี้น่าจะยุ่งยากอยู่พอสมควรผมจะหนีมันดีไหมเนี่ย เฮ้ย มันบินไวว่ะแล้วมันกัดทีเดียวไม่ตายผมหนีมันดีกว่า ไหนดูดิ เหมือนจะยังขึ้นได้อีกเยอะอ้าวโอเคเต็มแล้วพอดีเลย มาเราจะมาวิวัฒนาการกันตรงนี้เลยแล้วกัน โอเคแล้วก็จะจำไว้นะว่าตอนแรกของเราเลเวลสามหนึ่งสองนะทุกคน มา นี่พอดีมีนาฬิกาทรายสาย power ด้วย ใส่ไปเลย มา เจ้าแห่งความมืดต้องลงมาโจติแล้วล่ะจังหวะนี้ มาแล้วก็มาดูพร้อมกันเลยนะทุกคน มาเริ่มแล้วเริ่มแล้ว ไหนดูดิว่าจะเท่ขนาดไหน มาเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ เอ้ยทำไปเล่นไปสีม่วงก็เท่อยู่นะทุกคน เอ้ยสีม่วงเท่ว่ะ ผมชอบผมชอบผมชอบสีนี้มาก เดี๋ยวผมขออนุญาตบินไปขึ้นขี่หลังก่อนแล้วกันนะเพราะว่าน่าจะจอดยากอยู่เจ้าตัวนี้ โอเคใส่ อาร์ แล้วก็ขี่จากตรงนี้เลยแล้วกันอ้าว <laughs> ที่พ่อจะขึ้นไปขี่เองเองก็ลงมาซะงั้นอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขอเดินก่อนแล้วกัน อืม มาเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นสาย power มันก็จะ damage แรงนิดนึงนะทุกคน แต่ว่า speed มันก็อาจจะช้าหน่อย แต่ผมจะไม่อัพเป็น speed อะไรเยอะแยะนะ เพราะว่าจากประสบการณ์ที่เราเคยขี่ wyvern มาเนี่ย ถ้าอัพ speed เยอะนี่มันฆ่ายากนะ โอเคตัวเบเบก่อน ช้าง ช้าง เอ้ย ยังไม่ทันได้ไอ้นี่เลยว่ะ ยังไม่ทันได้พ่นไฟเลยตายซะแล้ว ไหนเราจะไป test damage เริ่มต้นกันดีกว่านะทุกคน มาแล้วเราจะได้มาดูดีไซน์กันด้วย อ่า นี่อันนี้ก็เป็นที่ test ของเรา งับไปหนึ่งที เฮ้ย เริ่มต้นสองหมื่นเจ็ด ถือว่าเยอะอยู่ เยอะอยู่ โอ้ ดีไซน์ก็เท่ๆนะทุกคน ปีกก็จะออกสีแดงๆ นอกนั้นก็จะแทนด้วยสีม่วงเหมือนเดิมนะ แต่ถ้าเป็นสีเนี่ยผมว่าผมชอบสีฟ้ามากกว่าว่ะ <laughs> สีฟ้ามันเท่อะ อันนี้อะไรเนี่ย เอ้ย ตัวปิกาจู อยากจับมันวะมันจับไงวะ ต้องใช้เบอร์รี่ปะ ผมขอนอกเรื่องนิดนึงแล้วกัน พอดีว่าเราไม่ค่อยมีสัตว์มาเกาะหลังนะ เอ้าแถวนี้ไม่มีอะไรที่จะให้มันกินเลยวะ งั้นก็ไปไปไปไหนก็ไป <laughs> โอเค ไปแล้วก็ไปฟาร์มเวลกันดีกว่า speed นี้น่าจะต้องแบบอัพสักนิดนึงแหละ ไม่งั้นมันจะน้อยเกินไป สำหรับเจ้า wyvern ตัวนี้ผมก็จะไม่เอาไป test กับบอสนะทุกคน เพราะว่าถ้า test กับบอสเนี่ย ผมเหมือนผมเห็นอนาคตแล้วว่ามันจะต้องตายอย่างแน่นอนนะ ผมก็จะไม่เอาไป เพราะว่ามันค่อนข้างจะ damage น้อยไปหน่อย โอเค speed เท่านี้พอละ เราก็จะเอาไว้ขี่เล่นมันๆชิวๆของเราไป เฮ้ย นี่ขนาดแบบไม่ใช่สาย speed นะเนี่ย อัพแค่ร้อยสามสิบก็ speed เร็วอยู่ งับ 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 ไหนมีตัวอะไรให้ฆ่ามั่ง โห เราก็กวาดกันไปเกือบหมดเลยวะ เนี่ยโลซอรัสนะทุกคน มาขอร้องหน่อย พลังไฟ เอ้ย ทีเดียว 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 เฮ้ย พวกเอง เออ <laughs> เหมือนเวลาเราตกจากที่สูงแล้วมัน มันจะยังพ่นไฟไม่ได้ปะ มาดิ มาดิ เจอท่าไฟฟ้าเราไปหน่อย เป็นไง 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 เออ ขนาดบอสยังตาย โหดอยู่นะทุกคน ท่าไฟฟ้าอะไรพวกเนี้ย แต่ถ้ากัดเนี่ยเหมือนจะไม่ค่อยแรง ผมจะอัพเลือดไปที่สองล้านแล้วกันสำหรับเจ้าตัว power นะ เพราะว่า damage มันค่อนข้างที่จะแรง โอ้ จากเมื่อกี้นี้เราก็เห็นแล้วใช่ไหม ตอนแรกเลเวลของเราสามร้อย ตอนนี้มันก็ลดลงนะทุกคน เป็นอย่างที่ผมคาดเอาไว้จริงๆ ก็คือมันลดลง อ่า ถ้าสมมุติว่าเราไม่วิวัฒนาการมันเนี่ย แล้วเรา เอ้ย ไม่ใช่ดิ ถ้าสมมุติว่าก่อนวิวัฒนาการเนี่ย เราไม่อัพเลเวลเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะลดหรือเปล่านะ ต้องลองดู โอเคอันนี้ก็ อัพเป็น damage ไปเลย นี่ สุดๆไปเลย มาของงับหน่อยน่าจะทีเดียวแล้วแหละจังหวะนี้สาย power บอกเลยเป็นสายที่ผมภาคภูมิใจมากนะ พลังมันแบบเรือหล่น <laughs> เอ้ยล้นเหลือ โอ้เล่นมุกไปแล้วหนึ่ง โอเคเราก็จะมา test damage กันสักนิดนึงนะทุกคน ไอ้เจ้าไอ้เจ้าเอ่อปิกาจูตรงนี้ตายแน่เลยวะ อุ้ยสองแสน สุดยอดสุดยอด แรงมากผมก็จะ up level ให้ตันเลยแล้วกัน เอาไปบินดูหมาป่าด้วยนะทุกคนเผื่อแถวนี้มีหมาป่าเวลดีๆให้เราจับ เออ งับแม่มงับแม่ม แรงอยู่แรงอยู่ มันๆไปเลยโอ้โหดูดิล่วง โอ้โห มันล่วงหรือมันสลบวะทุกคนอ๋อมันตายเลยนี่หว่า damage ท่าไฟฟ้าของเราค่อนข้างแรงนะ โหแรงใช้ได้แรงใช้ได้ แต่เราลองไปแหย่หมีเล่นๆดูนะทุกคนแหย่เล่นๆดูดิ อ๋อผมลืมไปไอ้พวกหมีพวกนี้เนี่ยเหมือนเวลาท่าพ่นไฟอะไรมันจะไม่ค่อยไอ้นี่นะจะไม่ค่อยเข้าคงต้องเป็นท่าท่ากัดอย่างเดียว เออ โอเค กัดไปกัดไปโอ้มีหมีไล่ตามเรามาด้วยว่ะ หมาตัวนี้เวลอะไรเนี่ย โอ้โห ผมเผลอไปกวนใจหมีเขาให้แล้วไงทุกคน ดูมันตามผมมาดิไม่เลิกเลย ไล่ตามมาทันก็ตามมาดีน้อง มาแถวนี้ขอพ่นไฟล้างบางหน่อยแล้วกันเออ โอ้ยสนุกอยู่เหมือนกันนะทุกคนเล่น wyvern ก็สำหรับใครที่ชอบเล่น wyvern ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าจับไม่ยากนะทุกคนถ้าสมมุติว่าเราจับมังกรได้แล้วเนี่ยก็จับได้ทุกตัวแหละอืมถ้าไม่มีมังกรเนี่ยก็อาจจะจับได้ยากหน่อยคงต้องทำกับดัก เออ กัดไปกัดไป ระยะกัดมันไม่กว้างเท่าไหร่นะ แต่ว่า เจ้าตัวนี้เนี่ยข้อดีของมันเลยเนี่ยน่าจะอยู่ที่พวกพลังไฟพลังสายฟ้านะสำหรับผมผมคิดว่านะ เพราะว่าจากที่เราฆ่าโดโดเล็กซี่เนี่ยโอ้โหแป๊บเดียวนะทุกคนตาย เออแค่ลากผ่านก็ตายแล้วโหดมากไหนดูดิเวลตันหรือยัง โอเคตอนนี้เวลเราก็ตันไปที่เรียบร้อยแล้วเรามาดู damage กันดีกว่านะว่าจะได้เท่าไหร่ นี่ก็เป็นตรงนี้เลยมาลุ้นกันงับเอ้ยเยอะอยู่สองแสนห้า เยอะกว่าตัว speed เยอะเลยวะ <laughs> แสดงว่าตัว speed ทำมาไม่คุ้มเลยทำมาเท่อย่างเดียว ส่วนถ้าตัว C พวกนี้ก็จะวัดเป็น damage ไม่ได้นะทุกคนอ่ามัน ก็จะวัดได้แต่ท่ากัดนะ โอเคสำหรับตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นธาตุ power เนี่ยบอกเลยว่าไม่ผิดหวัง เฮ้ยเมื่อกี้ที่ผมกัดกี่รอบวะกัดสองรอบอืมเยอะมากเยอะมาก โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้เราก็คงจะต้องจากลากันไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าก็ดูนะว่า อี พี หน้าเนี่ยจะเป็นอะไรแล้วก็จะมาอีกกี่ อี พี แล้วก็เตรียมรอได้เลยว่าเกมหน้าของผมจะเป็นเกมอะไรนะทุกคน ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับบ๊ายบาย